อ่ะนิดนึงนะคะ จะเล่าให้ฟังนะก็อยากจะเล่าอยากจะแชร์นะว่าตอนนี้นะในห้อง Messenger ที่เรามีกิจกรรมพบกันทุกวันเนี่ยเราก็พากันฝึกนะ ฝึก autogenic ฝึกผ่อนคลายนะคะ สวัสดี <laughs> มาแล้วแฟนประจำ <laughs> จุริยาพรนะน้องหน่อยนี่เอง สวัสดี love you love you นะหัวใจเบ้อเร่อเทอเลยนะคะ อันนี้เป็นอยากจะเล่าให้ฟังนะ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่แบบโอ้โห นับวันยิ่งมีพลังนะ มีพลังเขาเรียกมีพลังหนาแน่นกันทุกคนเลยนะคะ คนที่เข้าเป็นประจำเนี่ยนะก็จะมีแฟนประจำที่ที่เข้ามาตลอดเลย <laughs> สวัสดีค่ะคุณนัน โอ้คุณนัน คุณนันอะไรนะคุณนันเอ่อโอ้โหหัวใจรัวๆไม่ใช่หัวใจกดไลค์รัวๆมันเลยนะคะคุณนันเนี่ยนะเราไปที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ขับรถให้นะพาไปเที่ยวไหนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะคุณนันเลเวียนี่คนสวยของเรานะขายเครื่องสำอางด้วยนะ แต่นี้เรื่องของเรื่องก็คืออยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าตอนที่เราทำนะคะคิดถึงคิดถึงค่ะนะคะที่เราทำห้อง Messenger Room กันเนี่ยนะคะก็โอ้โหอยากให้พวกเราได้จัดเวลาได้เข้าเนาะอาจจะจัดว่าอาทิตย์หนึ่งสักกี่วันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสักสองวันหรือหนึ่งวันสามวันสี่วันแต่มีแฟนประจำเนี่ยมีหลายคนนะที่เข้าทุกวันเลย <laughs> ทำเขาเรียกว่านับแต้มนะทำแต้มแข่งแต้มอะไรคือแต้มบุญแต้มการพัฒนาใจทุกคนใจดีจิตใจดีกันอยู่แล้วล่ะแต่ทำยังไงให้มันเขาเรียกว่าอะไรให้มันแบบให้มันมั่นคงให้มันหนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นี้ตอนหลังเนี่ยเราก็เริ่มทำธีมขึ้นมานะอย่างวันจันทร์เนี่ย เราก็ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่หนักอกกันเนี่ยนะคะเราเรียกว่ามนุษย์แม่มาเผยความลับมาเผยเคล็ดลับนะการเลี้ยงลูกโอ้โห ห้องนี้นะวันจันทร์เนี่ยนะรู้สึกจะแบบโอ้โหแบบบอกเลยว่ามูลค่าเพิ่มมากนะตั้งแต่ตอนนี้เราเปิดไปสองจันทร์แล้วนะจันทร์คือเราจะคุยกันก่อนประมาณสักสองทุ่มนะคะช่วงสองทุ่มนี้เราก็คุยกันก่อนแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะจนประมาณสามทุ่มก็เข้าฝึกกันเหมือนเดิมนะกระบวนการฝึกกันเหมือนเดิมเดี๋ยวจะเล่าเรื่องของกลุ่มแม่ๆที่มาแชร์อะไรกันนะก็มีคุณแม่แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะลูกเนี่ยก็อายุแตกต่างกัน มีคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะต้องเป็นหัวหน้าทีมนะชื่อพี่ปราณีนะรุ่นพี่นะบอกว่ามาอบรมสถาบันมาสิบเจ็ดปีแล้วก็พาลูกทั้งสองคนเนี่ยเข้าด้วยณวันนี้เนี่ยลูกทั้งสองท่านเนี่ยจบการศึกษาเรียบร้อยแล้วโดยเกียรตินิยม <laughs> เหรียญทองด้วยนะแล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะตอนนี้ก็จบการศึกษาปริญญาโทเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะคุณแม่บอกว่าเนี่ยใช้การเลี้ยงลูกแบบแบบคุณแม่จีนนะคะแล้วก็ บวกกับการโปรแกรมจิต โอ้โห แบบสนุกสนานมากเลยในห้องวันจันทร์เนี่ยอยากจะแนะนำนะคะ ใครที่มีลูกแล้วนะคะ ก็เข้าไปสนทนาไปแบ่งปันไปแบ่งประสบการณ์กันนะคะ แล้วก็ท่านใดยังไม่มีลูกว่าที่จะมีลูกนะคะ ก็เข้าไปเตรียมตัวกันก่อนได้นะคะ หรือว่าท่านใดที่กำลังเจอปัญหาแต่ปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เรื่องใหญ่โตละค่ะ แต่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น ลูกไม่ค่อยกอดเลย ขอกอดลูกแล้วลูกไม่ค่อยให้กอดอะไรอย่างเงี้ย คุณคิดว่าปัญหาใหญ่ไหมล่ะ <laughs> ใช่ไหม แต่บางทีเนี่ยคุณแม่บางคนเนี่ยเขาก็รู้สึกโอ๊ยไม่ได้หรอก ต้องกอดต้องหอมกันตลอดเวลา บางทีพอลูกโตๆแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกบ่ายเบี่ยงเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยบางทีถ้าเกิดเราไม่ได้มาระบาย ไม่ได้มาแชร์ประสบการณ์กับบ้านอื่นๆเขาอะเราก็จะรู้สึกว่าปัญหาบ้านเรามันใหญ่นะ <laughs> พอมานั่งคุยกันแล้วบอกอ้าวสรุปว่าทุกบ้านเป็นแบบนี้นะช่วงเวลานึงช่วงอายุนึงลูกๆก็จะมีการสะบัดสะบิ้งนะ <laughs> เวลาเราจะกอดจะหอมอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เทคนิคทำอย่างไรอ่ะอย่างเงี้ยต้องเข้าไปฟังเองในห้องแล้วกันนะทุกคนก็จะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะคะเมื่อวานนี้ไม่ใช่เมื่อวานนี้เมื่อเมื่อวานจันทร์ที่แล้วเนี่ยนะคะมีคุณแม่พิเศษคนนึงเข้ามาคุณแม่กุ้งนะคุณแม่กุ้งของเราเนี่ยคุณแม่นี่เป็นคุณแม่ลูกสามนะก็มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของเด็กพิเศษ โอ้โหเลิศเลอ perfect มากนะคะคุณแม่เลี้ยงลูกมาดีมากน้องที่บอกว่ามีมีเป็นเป็นเด็กพิเศษเนี่ยนะคะตอนนี้ทำงานมีเงินเดือนด้วยแล้วก็เอาเงินเดือนเนี่ยนะคะสามารถไปแบ่งไปส่งน้องเรียนได้อีกดูสินะคะเดี๋ยวไม่เล่ารายละเอียดให้ฟังนะอยากจะรู้อยากจะฟังต้องเข้าไปในห้องเองนะคะทุกๆวันจันทร์เราจะมีการเนี่ยนะคะวันจันทร์เนี่ยก็จะมีการแชร์แบ่งปันนะคะทุกท่านจะได้แชร์หมดเลยนะไม่ใช่ว่าจะโอ๊ยจะแชร์เฉพาะคนนั้นคนนี้ทุกท่านที่มีลูกอ่ะที่มีประสบการณ์นะยกเว้นดิฉันเนี่ยไม่ได้แชร์นะคะแต่ก็อยู่ฟังแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะเอาไว้เออนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สนุกสนานมากแล้วก็ได้ความรู้เยอะนะดิฉันสนุกไปด้วยเลยเพลินเลยแบบโอ้โหนะใครไม่มีลูกก็เข้าได้นะคะไม่มีลูกนะก็เข้าไปฟังไปเก็บข้อมูลว่าเออเทคนิคเป็นแบบไหนกันนี่วันจันทร์เนาะวันนี้วันนี้คือวันพุธนะคะวันพุธนี่ก็จะมีหัวข้อหนึ่งที่ที่มาวันนี้จะมาเรียนเชิญทุกท่านนะให้เข้าห้องนี้เลยเพราะว่าจะเป็นการฟังและก็การแชร์แชร์อะไรนะแชร์ประสบการณ์ประสบการณ์ว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้ตนเนี่ยเข้มแข็งและสร้างคุณค่าใหม่ให้กับตนเอง ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านเนี่ยนะ <laughs> มีประสบการณ์ในการที่แบบโอ้โหใช่ไหมดึงตัวเองขึ้นมายกระดับจิตยกระดับความคิดของตัวเองขึ้นมาในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์นะอย่างเช่นช่วงที่เราเรียนเรียนใช่ไหมเราเอ้ยเกรดเราสู้เพื่อนไม่ได้เราก็ทำยังไงจนเกรดเราดี แซงหน้าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าช่วงที่เราทำงานเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรารู้สึกเป็น มันอย่างนี้อย่างนั้นนะแล้วก็ทำยังไงเราจนทำจนได้รางวัลขึ้นมาเนี่ยมันมีวิธีแล้วทำอย่างไรล่ะเรามาฟังเราคุณมีเทคนิคอะไรเอามาแบ่งปันกันนะคะหรือว่า ช่วงเนี้ยอย่างเช่นเนี่ยช่วงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะคะโรคระบาดก็มาการติดเชื้อเราก็กลัวนู่นนี่นั่นเอ๊ะเราจะทำอย่างไรเนี่ยจะทำอย่างไรใครมีเทคนิคอะไรมาแบ่งปันกันนะนี่ก็เป็น หนึ่งส่วนที่แบ่งปันแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยก็จะอยากให้ทุกคนแบ่งปันซึ่งกันและกันการแบ่งปันการฟังการพูดเนี่ยมันเป็นการพัฒนานะใช่ไหมเพราะเราจะพูดเราก็ต้องคิดก่อนถูกไหมคะแล้วเราก็จะลำเลียงนะเหตุการณ์ในอดีตของเราหรือบางทีเราก็ฟังประสบการณ์ของเพื่อนมันมาเสริมมันมาต่อนะมันมามันมาแมทชิ่งกันสนุกมากๆนะคะขอให้เข้านะวันนี้ใครว่างเข้าเลยนะสองทุ่มนี่ก็จะสองทุ่มแล้วมัวแต่พูดจ่อยๆอยู่ตรงนี้นะ <laughs> นะคะก็พบกันในห้องแล้วสองทุ่มทุกวันพุธ พุธนี้ไม่ว่างมาพุธหน้านะคะแล้วก็พุธที่แล้วก็สนุกสนานมากนะคะอ่ะเดี๋ยวไปไปยาวๆเลยแล้ววันศุกร์พบกันวันศุกร์นี่เป็นวันที่โอ้โหศุกร์ที่แล้วเนี่ยกระหน่ำ summer sale นะเพราะว่าเป็นหัวข้อที่ทุกคนชอบมากเลยนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยคนเข้าห้องเยอะมากถล่มทลายนะเป็นประวัติการในห้องนะวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์นี่เขาบอกว่าเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะแต่ความรักเนี่ยเป็นความรักที่เติมเต็มอ่าเติมเต็มอะไรความรักที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มในครอบครัวคนที่ ยังไม่มีครอบครัวนะเราก็อาจจะกำลังมองหาหรือว่ากำลังศึกษาอยู่หรือกำลังกล้าๆกลัวๆนะ <laughs> อะไรก็แล้วแต่หรือว่า มีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มาฟังมาพูดมาแบ่งปันกันแล้วที่สำคัญนะคนในห้องเนี่ยนะคะคนในห้องเนี่ยนะโดยเฉพาะรุ่นพี่หนูรุ่นพี่ปุยนะรุ่นพี่โอ้หลายๆคนเลยที่เขามีประสบการณ์ในการโปรแกรมจิตน่ะนะโดยเฉพาะ ในห้องนี้นะที่ไม่ใช่รุ่นพี่ก็เข้าได้นะคนที่ยังไม่เคยมาเรียนกับสถาบันก็เข้าได้นะเป็นช่วงที่ แบ่งปันช่วงที่พูดคุยกันเนี่ยนะคะโอ้โห เชี่ยวชาญช่ำชองมากๆเลยนะคะการการการรักการเติมเต็มสาการโปรแกรมสามีอ่านี่อันนี้สำคัญมากๆเลยนะมีผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ในห้อง เขาเรียกว่าประสบการณ์ตรงนะอาจารย์อย่างนี้อย่างนี้นะดิฉันก็ให้มาเรียนกับมาเรียนสถาบันใช่ไหมเราก็ให้ทฤษฎีแล้วก็ให้กระบวนการไปใช่ไหมทุกคนก็เอาไปทดลองผิดบ้างถูกบ้างอะไรก็แล้วแต่แต่น้องคนนี้เอาไปบอกว่าโอ้อาจารย์ใช้ได้ผลจริงๆเลยนี่มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะอันนี้นะก็ก็โอ้โหยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะอ๋อก็เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเคสหนึ่งแล้วกันเออจริงๆแล้วน้องผู้หญิงเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็คุณสามีเนี่ยชอบมีกิจกรรมเป็นกีฬาเนี่ยไปตกปลาหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมันก็จะเป็นกีฬาล่ะเออก็ไปแต่นี้เสร็จแล้วเนี่ยน้องก็บอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะเขาก็บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวต้องก็โปรแกรมโปรแกรมว่าจะเห็นสามีเนี่ยมานั่งสวดมนต์ด้วยกันทุกวันทุกวันทั้งที่ความจริงสามียังไม่ได้มามาสวดมนต์ด้วยกันเลยนะเขาก็โปรแกรมแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆจนณวันนี้สามีมานั่งสวดมนต์แล้วเป็นหัวหน้าพาสวดมนต์ทุกวันเออเนี่ย เดี๋ยวไปดูเทคนิคเป็นเป็นยังไงใครอยากได้ใครอยากจะรู้นะใครอยากจะเอาไปทำบ้างเข้าไปในห้องวันศุกร์นะวันศุกร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเติมเต็มความรักทุกๆมิติเลยนะคนที่ เป็นโสดนะก็ไปเรียนรู้ว่าทำอย่างไรนะคนที่จะให้สมหวังมีแฟนคนที่มีแฟนแล้วนะฮะเติมเต็มกันอย่างไรให้ให้ความรักเนี่ยมันกระชุ่มกระชวยขึ้นนะฮะและความรักเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของความรักลูกรักโอ้โหมันมันรัก หลายมิติอะ <laughs> หลาย layer เหลือเกินนะคะคุณพ่อคุณแม่นะเรื่องของความเออนะเรื่องของความกตัญญูอีกโอ้โหมันสนุกสนานมากนะวันศุกร์เนี่ยนะพอพอเราคุยกันจบปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าห้องฝึกนะฝึกอะไรฝึก autogenic ฝึกรักเซลล์นะแล้วก็สมาธิกันนะเล็กน้อยนะแล้วก็โบกมือ bye bye แล้วก็ไปนอนหลับนี่ขออัปเดตนิดนึง การที่นะการที่เราฝึกทุกๆวันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นวินัยอย่างหนึ่งด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสุขภาพกายสุขภาพจิตเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆดิฉันก็เป็นคนที่มีสุขภาพจิตดีอยู่แล้วเนาะเราก็แหมเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเข้มงวดกับตัวเองนะมีวินัยกับตัวเองแหละทุกๆเรื่องอะนะเรื่องการ การออกกำลังกายการรับประทานอะไรต่างๆเนี่ยมันรู้สึกว่าโอ้โหมันรู้สึกจะ อะไรเลย เข้มข้นซะเหลือเกินนะบางทีมันก็ต้องต้อง เขาเรียกว่าอะไรลดหย่อนให้ตัวเองผ่อนคลายลงบ้างนะดิฉันก็หมั่นสอนตัวเองอย่างนั้นวันนี้มาหัวข้อบอกว่าการรักตนเองใช่ไหมฮะการรักตนเองก็บอกว่าการรักตนเองก็ต้องชื่นชมนะชื่นชมตนเองแล้วก็ชื่นชมบุคคลอื่น ได้ง่าย <laughs> ที่สำคัญอ่ะการชมตัวเองเนี่ยหลายคนประเด็นนะหลายคนเลยนะที่มาสถาบันเนี่ยนะ หลายคนบางทีชมตัวเองไม่เป็นหลายคนบอกชมเป็นค่ะอาจารย์ค่ะชมเป็นชมเป็นแต่พอเรียนให้เข้ากิจกรรมส่วนใหญ่สอบตก <laughs> นะคะอันนี้หลายคนถ้าอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยนะชมตัวเองเป็นหรือเปล่าก็ลองมาเข้ากิจกรรมกับสถาบันดูนะคะเพราะพอเราให้ทำกิจกรรมบางกิจกรรมเนี่ยมันไม่ได้มันจะหลอกกันไม่ได้เลยเพราะกิจกรรมเนี่ยมันจะต้องทำออกมาจากจากใจของเราจริงๆด้วยใช่ไหมคะก็สรุปว่าชมตัวเอง เอ่อยังไม่เป็นยังไม่เต็มร้อยอ่ะอาจจะเป็นบ้างนะคะแต่ยังไม่เต็มร้อยอันนี้สำคัญมากกับหัวข้อของการ ชื่นชมตนเองนะคะอยู่ในหมวดของการรักตนเองชื่นชมตนเองแล้วก็ชื่นชมผู้อื่นได้ง่ายการที่คุณยังชมตัวเองไม่ได้เนี่ยนะการจะชมคนอื่นด้วยใจเนี่ยก็จะยากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปพิจารณาเนาะการรักตนเองจริงๆมันมีหลายศาสตร์มีหลายทฤษฎีเนาะแต่เนี่ยจากที่ฉันก็อยู่ในวงการนี้มานานน่ะแล้วก็สรุปย่อมาให้เลยก็แล้วกัน <laughs> สรุปย่อมาให้เลยก็แล้วกันสวัสดีไม่ได้อ่านชื่อใครเลยต้องขอโทษด้วยนะโอ้รุ่นพี่มาเชียร์คุณอนิชนิชลาชนิสลาเออเนี่ยโอ้มากันมากันดีใจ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 นะยังไงเข้าห้องแล้วกันเข้าห้องไปคุยกันต่อในห้องนะคะเออเดี๋ยวคุณนฤมลก็มาเอามาหลายท่านเลยนะคะขอบคุณมากที่มาเชียร์เนี่ยการรักตนเองอ่ะข้อที่สองเลยแล้วกันไปไวๆเพราะเดี๋ยวในห้องนู้นเขาจะรอนะฮะ กล้าตัดสินใจอันนี้เจอตัวเป็นๆเลยอยู่ในห้องเนี่ยนะคะอยู่ในห้องประจำของเราเนี่ยห้องกิจกรรมของสถาบันเนี่ยสองทุ่ม ถึงถึง สามสี่ ทุ่มเนี่ยนะ <laughs> ก็อยู่คุยกันไปเรื่อยๆนะห้องออนไลน์เนี่ย มีคนนึงเนี่ยโอ้โหเขาเขาสามารถที่จะ บ่งบอกเลยว่าการกระทำของเขาเนี่ยรักตนเองกล้าตัดสินใจกล้าปฏิเสธนะแต่การตัดสินใจและปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นนะไม่ใช่เป็นสิ่งไม่ดีนะเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำเนี่ยมันเรารู้เลยว่าคนทำอย่างนี้ได้เนี่ยเขารักตัวเองเขารักตัวเองอย่างจริงใจเออเนี่ยนะอันนี้เข้าไปคุยกับตัวเป็นๆเลยว่าโอ้โหคนคนนี้นี่นะและหน้าตาก็ยิ้มแย้มสดชื่นแจ่มใสตลอดเวลาเราเห็นลักษณะแล้วเรารู้เลยว่าโอ้เนี่ยมันใช่แล้วนะคนแบบเนี้ยไม่ใช่มานั่งพูดกันเปล่าๆแต่เขาลงมือทำแล้วสำเร็จน่ะนะในการกล้าตัดสินใจกล้าปฏิเสธบางสิ่งเนี่ยสิ่งที่เขาปฏิเสธนี่คือความสะดวกสบายด้วยนะความนู่นความนี่ด้วยนะคะแต่เขาทำเพื่ออะไรไหมพิสูจน์พิสูจน์ให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยรักตนเองเป็นรักตนเองอย่างจริงใจเลยนะคะมาข้อสุดท้ายเนี่ยข้อนี้พึงระวังนะดิฉันก็หมั่นตรวจสอบตัวเองการรักตนเองต้องไม่หลงตนเองนะไปหาเอาอ่านเอาเองแล้วกันว่าหลงตนเองเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะมันจะไปต่อไม่ได้ถ้าติดการหลงตนเองเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้เลยนะคะไปต่อถึงการรักตนเองอย่างแท้จริงไม่ได้นะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะว่าข้อสุดท้ายฝากเตือนนะหลายคนอาจจะมีลักษณะนะเหมือนรักตนเองอ่ะจริงๆมันไปติดหลงนะคะไปติดหลงเนี่ยคุณไม่ต้องยากยุ่งอ่ะคุณ search เข้าไปใน Google นะว่าหลงตัวเองมีลักษณะอะไรบ้างนะกี่ข้อนะเรียนอ่านแล้วโอ้โหนะก็หลายๆคนนะก็มีนะดิฉันก็มีเป็นบางข้อเหมือนกันนะแต่ต้องแก้ไขต้องปรับปรุงนะคะเพราะฉะนั้นการรักตนเองต้องเราต้องระวังด้วยจะต้องไม่หลงตัวเองด้วยนะคะอ้าวรักตัวเองที่มันบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะอันนี้ก็ขอเอ่อขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาเชียร์เข้ามากันเยอะเลยน้องแท็กทีมโอ้พี่ tag team ก็มาต้องเรียกพี่ tag team นะพี่ tag team นี่ก็มีหลักสูตรเยอะแยะเลยนะคะติดตามกันเป็นรุ่นพี่สถาบันเหมือนกันนะคะมาเลยมาเลยใครคะเนี่ยน้ำตาลน้ำตาลที่ไหนเอ่ยน้ำตาลก็มีหลายท่านที่รู้จักกันนะอยากจะเชิญชวนรุ่นพี่นะคะแล้วก็สมาชิกสถาบันหรือแฟนเพจเนี่ยเข้าห้องเนาะจริงๆเราเปิดทุกวันเลยนะก็เปิดไม่รู้จะทุกวันจะถึงจะถึงไหนก็ไม่ทราบแต่ณวันนี้เราเปิดตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงปัจจุบันเนี้ยณวันนี้ยังไม่เคยปิดยังไม่เคยปิดยังไม่เคยลาป่วยลากิจเลย <laughs> มาทุกวันนะคะแล้วสนุกสนานกันนะถ้าถ้าไม่ใช่วันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยก็จะมีการเอ่อเล่าถามปัญหากันเล็กน้อยนะคะนิดนึงนะแล้วก็ฝึกเลยนะฝึกแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายนะแล้วก็ไปนอนกัน นะคะอันนี้ก็จะเป็นการที่นอนด้วยนอนด้วยจิตที่มันผ่องใสอะนะคะนอนด้วยจิตที่มันเบิกบานใจนอนด้วยจิตที่สงบเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนครั้งนี้ก็จะมีคุณภาพซึ่งดิฉันเนี่ยตรวจวัดผลตลอดเวลาเพราะว่ามีนาฬิกาคอยจับนะจับผิดตัวเองว่านอนลึกกี่ชั่วโมงตั้งแต่เข้าห้องตั้งแต่เราทำห้องกลางเนี่ยออนไลน์กลางกลางคืนกลางคืน <laughs> กลางคืนมาเนี่ยนะนอนลึกจริงๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงโอ้โห สมัยก่อนนะได้ครึ่งชั่วโมงก็ดีใจแล้วนะแต่เดี๋ยวนี้นะก็จะได้นอนหลับลึกขึ้นช่วงฝันเนี่ยมันมีกี่นาทีนะที่เราไปฝันก็มีช่วงฝันนะหลับตื้นอ่ะตื้นกี่ชั่วโมงลึกกี่ชั่วโมงฝันกี่ชั่วโมงก็จะบอกหมดเลยนะแต่ดิฉันได้ตรวจสอบตัวเองแล้วว่าการที่เข้ากิจกรรมเนี่ยห้องออนไลน์กับสถาบันเนี่ยมันทำให้นอนหลับลึกนะ growth hormone ก็หลั่งถูกไหมฮะเรารู้นี่ว่า growth hormone จะหลั่งช่วงไหนใช่ไหมฮะแต่ก็บอกว่าให้นอนเริ่มนอนเนี่ยตั้งแต่สี่ทุ่มนะคะหรือห้าทุ่มเนี่ยก็เขาก็จะเริ่มหลั่งแล้วตีหนึ่งตีสองจะหลั่งเยอะที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นช่วง growth hormone หลั่งเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันจะมาซ่อมแซมต่างๆในร่างกายของเราอ่ะดิฉันก็ตรงนี้แหละนะแทนที่จะเก็บเงินไปทำสเต็มเซลล์นะก็รีบจับตัวเองนอนให้มันเร็วๆให้ให้ร่างกายมันสร้างสเต็มเซลล์มาซ่อมแซมเองนะตอนเนี้ยนะภูมิต้านทานต่างๆเนี่ยนะและโดยเฉพาะตอนนี้นะโอ้หัวใจมาเยอะเลยขอบคุณขอบคุณนะขอให้ทุกท่านนะมีความสุขมากๆนะเข้าห้องเข้าห้องกัน <laughs> มาเนี่ยมาเชิญเข้าห้องนะคะขอบคุณที่มาเชียร์ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญนะช่วงนี้นะมีพลังเยอะมากๆเลยนะนับตั้งแต่นี้น่าจะออกมาได้เจอหน้าเจอตากันทุกวันแล้วนะคะอยากให้เข้ามานะคะมีข้อเสนอแนะอยากให้สถาบันทำอะไรก็มาบอกกันได้นะคะเราจะได้จัดให้หรือว่าคุณเองเนี่ยจะมาเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันนะคะอยากจะพัฒนาเรื่องอะไรเราจะในสถาบันเนี่ยมีนักวิชาการเยอะนะคะนักวิชาการเป็นด็อกเตอร์เป็นคุณหมอเป็นอะไรก็แล้วแต่เราจะได้ไปขอความรู้มา support คุณได้ไงมาส่งเสริมคุณได้เพราะว่านโยบายสถาบันเนี่ยเราฝึกจิตในเชิงของวิทยาศาสตร์นะเราฝึกจิตในเชิงของวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีทฤษฎีมีข้อมูลในเชิงของวิทยาศาสตร์เนี่ยนะการที่บอกว่าคุณไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะที่บอกว่าเอ้ยเราโชคดีจังเลยพอเราพูดว่าเราโชคดีแล้วทำไมเราโชคดีมันมีมันมีงานวิชาการ support ค่ะ <laughs> ไม่ใช่เราเพ้อเจ้อไปเองนะไม่ใช่หลงตัวเองนะการที่คุณคิดว่าคุณทำอย่างนี้ทำอย่างนี้บางทีเราก็ไม่มีคำตอบให้แต่จริงๆอ่ะมันมีงานวิจัยนะเยอะนะคุณบอกมาเดี๋ยวจะช่วยหาให้นะประเด็นก็ติดตามงานวิจัยมาโอ้ตั้งแต่ทำสถาบันมาเนี่ยก็สนใจเรื่องตรงนี้มาเยอะอ่ะนะคะฟังมาเยอะเก็บข้อมูลไว้เยอะนะเดี๋ยวอาจจะช่วยสมาชิกสถาบันน้องเอ็มมาแล้วน้องเอ็มจากนะเยอรมันก็มาเอ็ม น้องเอ็มเขียนหนังสือได้แล้วนะเอ็มอ่ะเอ็มบรรยายอะไรแต่ละเรื่องนะโอ้โหพี่อ่านนะเหมือนอ่านนิยายเลย <laughs> อ่านแล้วมันมีความสุขทั้งๆที่มันเป็นเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นนิสัยจริงๆของหนูด้วยบรรยายแล้วเห็นภาพพจน์ภาพลักษณ์เห็นกลิ่นเห็นแสงเห็นสีหมดเลยนะน้องเอ็มเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เอ่อที่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นรุ่นพี่สถาบันคนนี้มีผลงานจริงๆน้องเอ็มเนี่ยต้องเข้าโปรแกรมวันศุกร์เพราะน้องเอ็มเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักใช่ไหมคนนี้โปรแกรมนะโปรแกรมความรักประสบความสำเร็จนะเป็นรุ่นพี่ตัวเบอร์ต้นๆของสถาบันเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของสถาบันเลยอยากจะให้เข้าวันวันศุกร์นะไปไปเป็นรุ่นพี่ไปเป็นพี่เลี้ยงนะให้กับพี่น้องเราในสถาบันเนาะหรือว่าแบ่งปันให้กับสังคมภายนอกด้วยนะนี่ก็ก็ฝากว่าทุกคนจะได้มีพลังเนาะยิ่งแบ่งยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากไว้ทุกท่านด้วยเอาละค่ะเลยเวลาแล้วเดี๋ยวจะต้องรีบไปเข้าห้องวิธีการเข้าห้องพวกเราเห็น Facebook ของของสถาบันใช่ไหมคะก็ เข้าไปในเพจหรือว่าไปตรงไหนก็ได้จะมีที่จะมี คล้ายๆแผ่นหนึ่งอะที่ที่เขียนว่าวันพุธทำอะไรบ้างหรือวันไหนวันไหนเราก็จะมีแปะลิงก์เอาไว้นะวิธีการเข้าห้องก็กดไปที่ลิงก์นั้นนะคะแล้วก็แต่ต้องกดตอนช่วงสองทุ่มนะคะเพราะถ้าไปกดเวลาอื่นอะดิฉันก็จะไม่เปิดห้องเพราะว่าพอเปิดกดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นวิดีโอเลย <laughs> เพราะบางทีก็ยังไม่พร้อมที่จะออกกล้องออกจอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังช่วงสองสองทุ่มเนี่ยเราจะเราจะ standby ละนะมันก็จะเปิดปุ๊บมันจะเป็นวิดีโอเข้ามาเลยไม่ต้องตกกระจายหลายคนบอกตกกระจายมีเป็นวิดีโอไม่ต้องตกใจเพราะเดี๋ยวเข้าไปในนั้นน่ะเขาจะมีการแต่ง แต่งฉากแต่งอะไรนะคุณไม่ต้องกังวลใจนะทำสวยกันได้ <laughs> แต่ง beauty ก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญนะคะน้องจาริยาน้องจาริยามาบอกเขาแล้วพอเข้าไปบอกตกกระจายโอ้ยนี่จีบก็มาจีบก็มาเดี๋ยวโฆษณาจีบหน่อยจีบเนี่ยเป็นเจ้าของร้านกาแฟนะนี่เป็นรุ่นพี่เหมือนกันนะเขาเป็น ชื่อคุณโก้นะแบรนด์ของเขาชื่อจีบชื่อจีบนะ <laughs> เปิด เป็นเป็นเขาเรียกเป็น expert ด้านกาแฟเขาเปิดร้านกาแฟหลายๆร้านเอาใครไปชิมกันไปชิมกันมีใครบ้างเอาคุณกุ๊กนพเก้าก็มานะคะมาดามมาดามมาดามดามาดามดา <laughs> นะสวัสดีทุกท่านขอบพระคุณนะคะอุตส่าห์มาเชียร์ให้สวัสดีสวัสดีทุกท่านค่ะขอให้มีความสุขนะคะยังไงเชิญเข้าในกลุ่มสถาบันนะคะคืนนี้นะคะคืนนี้แล้วก็ทุกๆคืนด้วยนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาหลายมาหลายท่านเลยนะคะอ้าวแล้วขอบคุณมากนะคะวันนี้ขอลาเลยนะคะเดี๋ยวจะได้รีบไปเข้าห้องเลอะเกินมาเจ็ดนาทีแล้วนะคะห้องนู้นรอนิดนึงกำลังจะเข้านะคะเชิญทุกท่านนะคะเข้าไปที่ Messenger Room นะคะเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเราไป ไปคุยกันต่อไปเสวนากันต่อที่นั่นแล้วเราจะปรึกษาหารือว่าเราจะส่งเสริมกันยังไงนะเนี่ยครูครูสาวอะไรครูสาวก็น่ารักมากนะเป็นคุณครูสอนลีลาศนะอันเนี้ยตอนนี้เรากำลังทำโปรเจกต์ร่วมกับครูสาวนะว่าเราจะทำอย่างไรที่จะเอาลีลาศนะมาร่วมกับการพัฒนาความรักนะเนี่ยเติมเต็มมาแล้วเนี่ยจำชื่อเล่นไม่ได้อะคนเนี้ยนะเอ่ออะไรเนี่ยพอเอ่อเอ่อใครนะเออเนี่ยเนี่ยหลานพี่ก๊อตอ่ะหลานพี่ก๊อตน่ะเออเออนะจากระยองจากระยองเออนะจำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้เอาละค่ะยังไงก็เดี๋ยวพบกันในห้องนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ